สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Funkin' Friday Night อีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะกลับมาที่ week ที่ 2 นะครับผมสู้กับ 2 สหายนะครับ Spooky Mon มี Easy Normal Hard เราก็จะเล่น Normal เหมือนเดิมนะครับ มี 2 เพลงป่ะ มี Spooky กับ South นะฮะ ไปเลย 2 สหาย พายับ มา
Three, two, one, go!
ผมเปิดคอมแล้วผมเข้าเล่นเลยมันเลยกระตุกนิดนึงนะ ไม่นุกไม่นิดแล้ว อู้อู้อู้ เพลงอะไรวะ <laughs> มีเห่าด้วยอู้อู้ อ่ะอ่ะ เย้ เพลงโคตรเพี้ยนเลย <laughs> เพี้ยนหรือผมเข้าไม่ถึงวะ Break it down มันล้อสองคนแล้วมันดูมั่วๆไม่รู้ เพลงนี้คุ้นๆนะ ยากอยู่นะ เหมือนเพลง Bad Boy อะไรนะ Bad Guy ของนั้นเลย จบสักที 39,050 คะแนนนะครับ เพลงที่สอง เฮ้ยเพลงนี้มาแบบ ชิลๆหรือเปล่า ไม่น่าชิลนะเกมนี้ เฮ้ยมีฟ้าผ่าด้วย <coughs> เฮ้ยเพลงนี้มันเพลงนี้มัน โอ้โอ้ <laughs> ผิดยับเยิน โอ้โห ผิดเยอะมากท่านผู้ชม มีสองเพลงใช่ไหมตัวนี้ เดี๋ยวจะแพ้แล้ว เข้าใจความรู้สึกของคนเพิ่งตื่นมา เพิ่งตื่นมาแล้วมาเล่นเกมไหม เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตื้อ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 เฮ้ยเฮ้ย เออไม่ผิดเลยเมื่อกี้ได้อยู่ได้อยู่ ตื้อ โอ้ย ผิดเยอะผิดเยอะ ใจเย็นดิ ขนาดนี้ยังกดผิดเยอะเลย แล้วมันมา step เดิมอีกแล้วเนี่ย จะแพ้แล้ว โอ้โหนี่ normal เนี่ย อ้า โอ้ยากจัง เอเอโออาโอโอโอ โอ้โหผิดเมื่อกี้มีผิด โอ้ยไม่ผิดเยอะเท่าไหร่แต่ก็ผิดเยอะอยู่ โอ้ยมันผิดตรงนี้อีกแล้ว ตื้อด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 ื้อ โอ้ย โอ้ยเขาเล่นกันได้ไงวะ เขาเล่นกันได้ไงวะเกมแนวนี้ เอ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  เอเอ เอโอเออ มาไม่ยากไม่ยาก ไม่ยากไม่โดนเลยต่างหาก ก็ยังผิดอยู่ ก็ยังผิดเยอะอยู่ ก็ยังผิดเยอะอยู่ มาสักที ไม่ตายก็ดีแล้วมา อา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 โอโอโอ เฮ้ยเฮ้ยรอดได้ไงวะเนี่ย ต้องใช้สมาธิจดจ่อ เฮ้ย เฮ้ยเป็นไปได้ แล้วรอดแบบ เกือบตาย <laughs> อย่างนี้เรียกว่าชนะได้ด้วยเหรอวะ <laughs> เรามาลองเพลงสุดท้ายแบบ hard ดูไหมท่านผู้ชม normal ไม่รอดจะเล่น hard เลยเหรอวะ เพลงเมื่อกี้ชื่ออะไรเซาใช่ไหม hard ไปเลย
3, 2,
มือชอบไปโดนปุ่มลดเสียงตลอดเลย โอเค เย้ยฟ้าผ่า มามันจะยากแค่ไหนกันเชียว hard เนี่ย โอ้โห normal ยังผ่านมาแล้ว ใช่ไหม เฮ้ย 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 โอ้โห ก็ไม่ยาก ไม่ยากเนี่ย โอ้โห เออ มาดิ โอ้โห ง่ายๆ เนี่ย กดโชว์เลย เนี่ย โอ้โห มันง่ายกว่า normal อีกนะเนี่ยนะ มันทันใจดี เนี่ย โอ้โห ไม่ยาก ไม่ยาก เฮ้ย ทำไม hard กูมันได้กว่า normal วะ ไม่ได้ละ เริ่มไม่ได้ละ <laughs> เฮ้ย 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 เออ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันไม่เราทำไมเราไม่ตายครับท่านผู้ชม ทำไมเราไม่ตายกัน เฮ้ย เฮ้ย hard ทีเดียวแบบผ่านแบบฉิวเฉียดเลยเว้ย ดูจำหลอดเลยแหละ โอ้โห my god ผ่านได้ไงวะ <laughs> โอเค week หน้าเราจะเจอกับพิโคนะครับผม ตัวละครยอดฮิตประจำเกมอื่นๆของค่ายนี้เลยนะครับผม นะ เป็น week ที่ 3 นะครับ เป็นตัวละครดัง แต่สำหรับวันนี้ขอพักผ่อนไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย